สวัสดีค่ะ อันนี้เยอะเลย มาว่ายน้ำแต่เช้า สวยไหมทุกคน สวยเนาะ เช้าๆแบบนี้นะคะ นักท่องเที่ยวเขาก็จะออกมา ว่ายน้ำกัน เช้าๆ อันนี้คือบริเวณหาด ดงตาลนะคะ หรือหาดจอมเทียนนั่นเอง บรรยากาศดีดี อากาศดีมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปหน่อยหนึ่งนะคะ ดูบรรยากาศเนาะ สวยจังเลย เช้าๆ เช้าๆแบบนี้นะคะ เขาก็จะมา กางเตียงกัน อืม บรรยากาศสวยงาม มากๆ สวยจริงๆค่ะ หญิงชอบอากาศเช้าๆมากนะคะ หาดจอมเทียนเพราะว่า บรรยากาศดีผู้คนก็ออกมาเดินเล่นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ให้ดู ผู้คนก็ออกมาเดินเล่นระ อ่า รับพลังงานบวกๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คนเขาก็เช้าๆแบบนี้เขาก็จะ เนี่ยค่ะ เขาก็มา ฝรั่งก็มาเล่นชายหาดมา ว่ายน้ำตั้งแต่เช้านะคะ ว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำกับว่ายน้ำที่ทะเลมันคนละฟิลกันนะคะทุกคน คนละแบบเลย ว่ายน้ำในสระว่ายน้ำก็ อีกแบบหนึ่ง ว่ายน้ำในทะเลมันก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ว่ายน้ำในทะเลมันก็จะสดชื่น แล้วก็จะเย็นนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ มันก็จะดีต่อสุขภาพสำหรับคนที่เป็นโรคผิวหนังอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองมาแช่น้ำทะเลดู คนที่เป็นโรคผิวหนังต่างๆนะคะ ก็ ดีมากๆสำหรับน้ำทะเลนะคะ เป็นเกลืออย่างเงี้ย น้ำทะเลกัด บรรยากาศสวยๆนะคะ ช่วงเช้าๆตรงโน้น ตรงโน้นนะคะ ก็จะเป็นเกาะล้าน อ่ะ เป็นเกาะล้านสามารถเช่าสปีดโบ๊ทจากเจ้าของเตียงนี้ได้นะคะ เขตบริเวณทุ่นสีเหลืองอย่างนี้ที่เขาเห็นเนี่ยนะคะ ทุ่นสีเหลืองอันนี้ก็จะเป็นเขตบริเวณว่ายน้ำนะคะ ที่เป็นทุ่นทุ่นสีเหลืองๆเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหม อันนี้เขตบริเวณว่ายน้ำ ถ้าเกิดว่าออกจากทุ่นสีเหลืองนี่ก็ อ่า เป็นเขตของบริเวณเรือนะคะ เขาจะมีทุ่นสีเหลืองไว้อยู่ค่ะ เห็นไหม อันนี้สามารถว่ายน้ำได้ในเขตบริเวณทุ่นนะคะ แต่นอกทุ่นอย่าไปว่ายนะ เพราะว่าเรือเร็ว เรือสปีดโบ๊ทอะไรต่างๆ นี่ก็คือเขาจะ อันนี้ค่ะ ทุกคนนะ เขาจะ ทำงานของเขาอย่างนี้นะคะ อ่า บรรยากาศมาให้ดู สวยงาม มากๆ สวยมากๆ มากๆ มากๆ อ่า บรรยากาศสบายๆ ก็บรรยากาศดีๆมาฝากทุกคนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะ ขอให้เป็นวันที่ดี เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ